ประเด็นต่อมาที่น่าสนใจมากๆครับ สำหรับคนที่แวะเข้ามาดูคลิปนี้ ย้อนนึกไปถึงว่า โทษจำคุกตามมาตรา 40 เนี้ย มันจำคุก 3 ปีถูกไหมครับไอ้ 3 ปีเนี่ยครับอยากให้ดูมาตรา 95 ครับ ในคดีอาญาถ้าไม่ได้ฟ้องและได้ตัวผู้กระทำความผิดมายังศาลภายในกำหนดดังต่อไปนี้ นับแต่วันกระทำความผิดเป็นอันขาดอายุความ โทษมาตรา 40 นี้คือ 3 ปี ก็ลองไล่ 3 ปีดู โทษจำคุก 1 ปีถึง 7 ปีเห็นไหมครับ มันอยู่ตามวงเล็บ 3 ครับ เพราะนั้นอายุความมันคือ 10 ปี สำหรับความผิดต้องระวังโทษจำคุก 1 ปีถึง 7 ปี 1 ถึง 7 3 อยู่ ใน 1 ถึง 7 นี้ เพราะฉะนั้นอายุความคือ 10 ปี คราวนี้ได้ไอเดียไหมครับว่าเราถูกเบี้ยวหนี้การค้าชนะคดีแพ่งกำคำพิพากษาไป กำคำพิพากษาเอาไว้เมื่อ 7 ปีที่แล้ว แล้ว 7 ปีที่แล้วเนี่ยนะครับยึดอะไรไม่ได้เลย อายุความคดีอาญายังไม่หมดนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยสามารถจะอะไรครับ เอางบ ในช่วง 7 ปีที่ผ่านมานะครับ ช่วงเวลาที่เขาเป็นหนี้นะครับ ก่อนและหลังการเป็นหนี้นะครับ เอามาดูเพื่อดูว่ามันมีการย้ายซ่อนโอนทรัพย์สินไหม หลักฐานนี้จะอยู่บนงบการเงินครับ ถ้าเจอ หมายความว่าอะไรครับ วันนี้ฟ้องคดีอาญากรรมการบริษัทได้ กรรมการบริษัทลูกหนี้ได้ แม้เหตุการณ์นั้นจะผ่านมาแล้ว 7 ปี ผ่านมาแล้ว 8 ปีฟ้องได้ไหมครับ ฟ้องได้ ผ่านมาแล้ว 9 ปีฟ้องได้ไหม ฟ้องได้ ผ่านมาแล้ว9 ปีครึ่งฟ้องได้ไหม ฟ้องได้ เพราะอะไรครับ เพราะมันยังไม่เกิน 10 ปี เห็นไหมครับ เพราะนั้นงานนี้นะครับจะเป็นประโยชน์มากนะครับกับทางเจ้าหนี้การค้าที่ถ้าหากว่าเจอเรื่องราวที่ถูกเบี้ยวหนี้มาเมื่อในอดีตนะครับ แล้วคิดว่าตัวกรรมการของบริษัทลูกหนี้ตอนนี้ก็อู้ฟู่ก็ร่ำรวยเขาล้มบนฟูกนะครับ ก็ให้นึกถึงมาตรา 40 อายุความ 10 ปีครับ